ค่ะช่วงปลายปีแบบนี้นะคะตอนนี้หลายหน่วยงานก็กำลังเตรียมที่จะออกของขวัญนะจากกระทรวงต่างๆให้ประชาชนนะคะอย่างกระทรวงพม.ค่ะก็เตรียมที่จะปรับหลักเกณฑ์นะคะประเมินความพิการเพื่อที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็นอกจากนี้ยังเดินหน้าจัดหาเรื่องของอุปกรณ์ในการที่จะช่วยคนพิการอย่างทั่วถึงด้วยนะคะเรื่องนี้เนี่ยคุณกันตพงษ์รังสีสว่างค่ะปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะพูดถึงความคืบหน้าสำหรับการปรับหลักเกณฑ์การประเมินความพิการค่ะบอกว่านอกจากการใช้เกณฑ์ประเมินทางการแพทย์แล้วเนี่ยยังต้องมีการปรับเกณฑ์ประเมินทางมิติการเข้าสังมิติทางสังคมนะคะเอามาประกอบในการพิจารณาด้วยอย่างกรณีคนพิการที่มีสภาพร่างกายที่ไม่ครบสมบูรณ์แบบคนทั่วไปนะอย่างเช่นบางคนตาบอดข้างเดียวหรือว่ามีลักษณะอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่ครบสามสิบสองประการนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถที่จะบางคนทำบัตรประจำตัวคนพิการไม่ได้ก็จะเข้าถึงสวัสดิการของรัฐไม่ได้นะคะเมื่อออกเกณฑ์การประเมินความพิการใหม่แล้วเนี่ยก็จะส่งผลทำให้มีการได้รับสิทธิสวัสดิการคนพิการมากขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจในการที่จะเข้ามาทำบัตรประจำตัวคนพิการหรือว่าการใช้สวัสดิการคนพิการกับกรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการด้วยนะคะอยู่ที่ความสมัครใจของท่านซึ่งจะมีการลงนามกันในร่างประกาศกระทรวงพม.ค่ะแล้วก็จะได้เสนอให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อืม
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นไปพิจารณาในเร็วๆนี้จากนั้นจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อที่จะให้มีผลบังคับใช้ต่อไปอันนี้ตั้งใจว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่จากกระทรวงพม.ไปถึงประชาชนคนที่มีความพิการนะคะคุณกันตพงศ์บอกว่าการเดินหน้าจัดหาอุปกรณ์ให้คนพิการเนี่ยอย่างเช่นรถโยกรถเข็นไม้เท้าแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆเพื่อที่จะให้คนพิการได้ใช้ชีวิตสะดวกแล้วก็เท่าเทียมมากขึ้นโดยตอนนี้มีการสำรวจความต้องการไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน รายนะคะและเตรียมที่จะส่งมอบในระยะแรกให้กับคนที่ยื่นเรื่องเข้ามาก็คือ สามพัน รายด้วยกันค่ะนอกจากนี้นะคะยังผลักดันเรื่องของการปรับเกณฑ์ซ่อมบ้านแล้วก็การให้กู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพและยังมีการจัดหาครอบครัวอุปถัมภ์อุปการะให้คนพิการไร้ผู้ดูแลด้วยค่ะรวมไปถึงการขยายสิทธิและสวัสดิการต่างๆให้เข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับการเพิ่มเบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะก็คือปัจจุบันนี้เนี่ยตอนนี้เรามีผู้รับสิทธิ์กว่า สองล้านสองแสน คนกระทรวงพม.ตอนนี้ดำเนินการสองแนวทางอยู่ค่ะก็คือในระยะเร่งด่วนเนี่ยก็คือมีการขอรับการจัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะเห็นชอบในหลักการและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะมีการจัดทำคำของงบประมาณตามที่กระบวนการปกติต่อไปนะคะ